ชุดเซตปิ่นโตทำบุญที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้เช้านี้ครับจัดส่งแล้วครับเซตปิ่นโตทำบุญ สิบห้า ชุดที่วัดลานบุญครับผมลูกค้าไว้วางใจเพราะว่าติดตามร้านพ่อครัวแมวมาจาก TikTok จึงสั่งอาหารในครั้งนี้และที่สำคัญครับวันนี้ดีใจมากครับลูกค้าผมเปิดประตูรถไปครับลูกค้าทักมาเลยครับว่าวันนี้พ่อครัวแมวมาจัดส่งเองเลยเหรอโอ้โฮดีใจมากครับผมและนี่นะครับใครที่ต้องการอาหารสำหรับงานทำบุญที่สะดวกรวดเร็วและอาหารเหมาะสมสำหรับถวายพระนะครับฝีมือผมพ่อครัวแมวจัดส่งให้ถึงที่แบบนี้ครับผมก่อนอื่นนะครับเราไปดูรีวิวจากลูกค้าตัวจริงที่สั่งอาหารชุดนี้ไปก่อนครับใครที่ต้องการทำบุญง่ายสะดวกสบายแบบนี้นะครับสามารถบันทึกวิดีโอ save หรือแชร์วิดีโอนี้ไว้นะครับจะได้มีข้อมูลไว้ติดต่อกันครับตอนนี้ครับผมขอประชาสัมพันธ์นะครับลูกค้าสอบถามครับอยากได้ชุดเซตปิ่นโตห้าชั้นแบบลายไทยแบบนี้ครับตอนนี้เรามีขายแล้วนะครับชุดละสี่ร้อยใครที่ต้องการชุดเซตปิ่นโตแบบนี้พิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยครับว่าต้องการชุดเซตปิ่นโตห้าชุดเดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์นะครับชุดเซตปิ่นโตทำบุญที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ต้องพ่อครัวแมว